มีรายงานข่าวมาจากจังหวัดสระแก้ว โดยผู้สื่อข่าวของเราคุณสุพจน์บดินทร์ กุ่มประสิทธิ์ รายงานนะคะว่ามีช่างก่อสร้างไทยตอนนี้สุดช้ำค่ะ เพราะว่าถูกโกงค่าแรงในกัมพูชา ซ้ำยังถูกยึดบัตรประชาชนด้วยนะคะ จนทนไม่ไหวหนีกลับไทยกลางดึกค่ะ กองกำลังบูรพาโดยฉก.อรัญประเทศนะคะ จับกุม สิบ คนไทย ขณะกำลังปีนหลังคาอาคารในลานจอดรถเอกชน ใกล้จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เพื่อลอบข้ามแดนกลับไทยกลางดึก เผยเบื้องหลังสุดช้ำ ถูกหลอกไปทำงานก่อสร้างที่กรุงพนมเปญ แต่สุดท้ายกลับถูกนายจ้างเบี้ยวค่าแรงนานนับเดือน และยึดบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะ จากการสอบสวนทั้งหมดให้การทั้งน้ำตานะคะ ว่าถูกชักชวนผ่าน เฟซบุ๊ก ให้ไปทำงานก่อสร้างที่พนมเปญ ได้ค่าแรงวันละ สามร้อย บาท แต่เมื่อทำงานครบเดือน นายจ้างกลับไม่จ่ายเงิน จึงตัดสินใจหนีกลับประเทศ โดยนายจ้างกัมพูชาเนี่ยนะคะ ได้ขับรถมาส่งทิ้งไว้ที่ปอยเปต เมื่อมาถึงกลับถูกผู้นำพาเรียกเงิน สามพัน บาท แต่พวกเขาไม่มีเงินจ่าย จึงต้องเสี่ยงชีวิตหาทางกลับกันเอง ด้วยการปีนหลังคา จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ทหารพรานตรวจพบ เบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ย ส่งสถานีตำรวจภูธรคลองลึก เพื่อให้ความช่วยเหลือและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสุพจน์บดินทร์ กุ่มประสิทธิ์ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสระแก้ว ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน